ล้สมนะล้สมตีตีกองเอาโศกเอาหลาบเอาใ่เนาะบนหไม่โอเข้าตา่เพราว่าหอเขาชืนใจของเ้ไม่สต่อไปคือพี่แจ็คนะ ທ่านมีกล่องใหญ่นี่ที่สร